สวัสดีครับคุณผู้ฟัง นี่คือรายการ วาร์ป ความคิด Warp Think Podcast พื้นที่ที่จะพาคุณไปสำรวจไอเดียสุดล้ำ ที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อโลกไปตลอดกาล วันนี้ผมมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นสุดๆ จะมาเล่าให้ฟังครับ มันคือควอนตัมคอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์ควอนตัมนั่นเอง เอาง่ายๆเลยนะครับ มันไม่ใช่คอมธรรมดาแบบที่เราใช้งานกันทุกวัน แต่มันคือคอมที่สามารถคิดคำนวณอะไรที่ซับซ้อนแบบสุดๆ ได้ในเวลาแป๊บเดียว เร็วระดับที่ว่าของที่ซูเปอร์คอมต้องใช้เวลาหลายปี คอมควอนตัมทำได้ในไม่กี่วินาที แต่ความเจ๋งแบบนี้ก็มาพร้อมกับเรื่องที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ ควอนตัมคอมพิวเตอร์คืออะไร มันต่างจากคอมธรรมดายังไง ก่อนอื่นต้องบอกว่าคอมที่เราใช้งานกันทุกวันนี้ทำงานด้วยบิตครับ คือ 0 กับ 1 แต่คอมควอนตัมใช้สิ่งที่เรียกว่าคิวบิตครับ ซึ่งมันสามารถเป็น 0 และ 1 ได้พร้อมกันเลย เอ้า ยังไงนะ ฟังแล้วงงใช่ไหมครับ ผมเองตอนแรกก็ เฮ้ย มันจะเป็นทั้ง 0 ทั้ง 1 ได้ยังไง แต่เขาบอกว่ามันเป็นหลักของควอนตัมคือ โลกเล็กๆ ระดับอะตอมที่อะไรๆก็ไม่แน่นอน เราแค่ไปดูมันก็เปลี่ยนแล้ว Richard Feynman นักฟิสิกส์คนดังเคยบอกไว้ว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณเข้าใจควอนตัมดีแล้ว แปลว่าคุณยังไม่เข้าใจมันจริง ๆ ครับ เพราะงั้นไม่ต้องเครียดครับ ผมเองก็ยังงงอยู่เหมือนกัน แต่เราจะเล่าแบบง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ คอมควอนตัมไม่ได้แค่เร็ว แต่มันคิดพร้อมกันได้หลายทาง เหมือนมีสมองหลายก้อนทำงานไปพร้อมๆกัน มันเลยโคตรไว คอมควอนตัมน่ากลัวตรงไหน มาถึงจุดพีคครับ ตอนนี้การเข้ารหัสข้อมูลอย่างพวกรหัสบัตรเครดิต หรือข้อมูลลับต่างๆ ทั่วโลก เขาใช้วิธีที่คอมธรรมดาถอดไม่ออก แต่ถ้ามีควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่เก่งพอ เขาสามารถถอดรหัสนั้นได้ในไม่กี่วินาทีครับ ลองคิดดูครับ ถ้ารัฐบาลของประเทศหนึ่งมีควอนตัมที่ทรงพลัง แล้วแฮกข้อมูลของอีกประเทศได้หมด ทั้งข้อมูลลับ ข้อมูลทหาร ข้อมูลธนาคาร โลกจะกลายเป็นยังไง นักวิทย์เขาเรียกเรื่องนี้ว่า quantum apocalypse หรือวันสิ้นโลกของความปลอดภัยทางข้อมูลเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน ควอนตัมก็ป้องกันโลกได้เหมือนกันนะ ฟังแล้วน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วควอนตัมก็มีด้านดีที่ช่วยโลกได้เหมือนกัน มันมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า quantum encryption หรือการเข้ารหัสแบบควอนตัมที่เจ๋งมากคือถ้ามีใครแอบดักฟังหรือแอบดูข้อมูลขณะส่ง ระบบจะรู้ตัวทันทีครับ แล้วจะตัดการเชื่อมต่อทันทีเลย เพราะในโลกควอนตัมแค่มีคนแอบมองก็ถือว่าเปลี่ยนข้อมูลแล้ว ลองนึกภาพว่าในอนาคตเราอาจมีระบบแชทหรือโอนเงินที่ไม่วันถูกแฮ็กได้เลย แล้วตอนนี้มีที่ไหนเริ่มใช้จริงแล้วบ้าง จีนเขาทำไปก่อนเลยครับ ส่งดาวเทียมชื่อว่า Micius ทดลองส่งข้อมูลแบบควอนตัมจากจีนไปยุโรปได้สำเร็จ MIT ก็ทดลองส่งข้อมูลบนพื้นดิน โดยใช้แสงเลเซอร์แบบควอนตัม NASA กำลังพัฒนาเครือข่ายควอนตัมเพื่อสื่อสารกับยานอวกาศในอนาคต ส่วนบริษัทอย่าง Google IBM ก็กำลังแข่งกันสร้างคอมควอนตัมที่ใช้งานจริงได้อยู่ครับ ควอนตัมเปลี่ยนโลกได้ยังไงบ้าง ไม่ได้มีแค่เรื่องแฮกนะครับ ควอนตัมมีดีหลายอย่างเลย เช่น บริษัทยาใช้จำลองโมเลกุลเพื่อคิดค้นยารักษาโรคใหม่ได้เร็วขึ้น ขนส่งโลจิสติกคำนวณเส้นทางที่ดีที่สุดแม่นยำขึ้น ธนาคาร วิเคราะห์การลงทุนหรือความเสี่ยงได้ลึกขึ้น วิจัยอวกาศ คำนวณวงโคจรหรือสื่อสารข้ามจักรวาลแบบใหม่ พูดง่ายๆก็คือถ้าใครคว้าเทคโนโลยีควอนตัมได้ก่อน ก็เหมือนถือพลังเปลี่ยนโลกไว้ในมือเลยครับ ความคิดเห็นส่วนตัวผม ผมว่าควอนตัมมันไม่ใช่อนาคตแล้วครับ มันเริ่มมาถึงปัจจุบันแล้ว เราอาจไม่เห็นมันอยู่ในมือถือหรือคอมของเรา แต่ระดับโลก เขากำลังแข่งกันพัฒนาแบบเอาเป็นเอาตายเลยครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าเราอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านอีกครั้ง เหมือนตอนที่อินเทอร์เน็ตเพิ่งเริ่มเข้ามา ตอนนั้นใครไม่ปรับตัวก็หลุดเกมไปเลย วันนี้ใครเริ่มเข้าใจควอนตัมก่อน ก็อาจเป็นคนที่เข้าใจโลกในอีก 10 ปีข้างหน้าได้ดีกว่าคนอื่นครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันในตอนหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วมากระตุกต่อมความคิดกันได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ